ตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะ นี่คือเวลาบ่าย 3นะ แต่คือแบบ ท้องฟ้าครึ้มมาก ไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปจับตุ๊กตากันนะคะ อยากจะรู้ว่าวันนี้ จะมีดวงในการจับตุ๊กตาไหม เพราะว่ารอบที่แล้วไปจับซีคอนได้มา2ตัว ได้ปิกาจูตัวหนึ่งแล้วก็ได้ ลิลาคูมะตัวเล็กนะ โอเค วันนี้พี่ต่ายตั้งงบไปเท่าไหร่
200หมด200ไม่ได้ก็ช่างมัน
200 ตอนนี้อยู่ที่ซีซั่นนะคะ
อันนี้เคยเห็นเขาไอ้นี่อยู่ เคยเห็นเขาสอนจับอยู่อันเนี้ยเดี๋ยว
ตู้นี้ใช่ไหม
แต่พี่จำไม่ได้จับท่าไหนอ๋อรู้สึกไอ้นี่ชื่อตรงไหน เฮ้ยเสียบอ่ะ
เรามาเขาเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็น
มันคืออะไรอ่ะพี่ต่อย
โคตรยาก
เฮ้ยน้องไข่
มันยากอันนี้มันเป็นกล่อง
ไข่ขี้เกียจใช่ไหม
น้องไข่
ต้องเอาเสียบไปในกล่องลองไหม เนี่ยอันนี้น่าจะได้ ลองละ อันโอ้โหแม่งยากว่ะ น่าได้ มันต้องเสียบเข้ากล่อง เอ้ายังไม่ทันกดเลย มันต้องเสียบใส่
มันไม่งับ
เฮ้ยอันนี้งับอันนี้งับอันนี้งับเออ
งับเหรอ เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
40แล้ว แทงเลยปิกาจูไม่มีเครียดเครียดเครียด
ดูหน้าคนจับ
เฮ้ย
เฮลอีกแล้วนะฮะ ตัวไหนคอมเมอร์
ดูเวลาด้วยนะคะเดี๋ยวเวลาหมดแล้วเนี่ย6แล้วเนี่ย กดได้แล้ว4 3
ต้องกดงับเลย
มันไม่งับอ่ะเครื่องนี้ดูเหมือนไม่งับ
กดงับยังไงอะ
กดอีกรอบหนึ่ง
เอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
เออ
เอาเครื่องนี้มา
มากูจะเล่นใช่ป่ะ
ไม่รู้ต้องกดงับอีกรอบหนึ่งอะ
ไอ้ตรงนู้นแม่งเสือกเป็นกล่อง
นี่ไงเซนิกาเมะ
เขาอยากได้น้องหมี
เป็นอะไร จะตุ๊กตาเป็นมันแปลกๆอะ
ทำเหมือนกันโดนดิ อ้ยา ไม่ได้
ตรงไหนเมื่อกี้เขาไม่รู้ต้องกด
โอ้
เอาอีกเปล่า
อ่ะ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเอาหมีก่อนหมีก็จะได้
โอ้โหทำเหมือนได้
เฮ้ยมันทิ่มตูดมันจะได้เหรอ
ปล่อยเขา พังของเขา
โอ้ย
มันต้องจับคอมัน
เพราะว่าเครื่องอันนั้นนะตู้นั้นนะดูงับสุดละ
ไหน
ตู้แรกที่เขาจับเมื่อกี้ เอาไงคะเอาไงคะ
หมดละ
อยากได้อีกไหมคะ
ฮะ
แล้วบอกตั้งไว้200อะพี่ต่อย
เกินแล้วเนี่ย200เนี่ย เหลือกี่บาทไม่รู้เนี่ย
เขาออกไหมเขารอบนี้เขาออกไหม
เออ
ให้เขาออกไหมให้เขาต้องขอเปิดก่อน
อ่ะ ได้ หยอดไปเลย เออไอตัวนี้มีซิปอยู่ เฮ้ยแย่ ไม่ได้
จะเอา Snorlax ให้ได้
<laughs> มันจับยากนะ มันใช้เทคนิคอะไรไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย ลืมหมดเลย เอ้ยคุณได้แล้วเนี่ยเย้
เฮ้ยอันนั้นเดียวเลย
เอ้ ยเอาไป นี่เอาจนได้
เฮ้ยมันมีลางสังหรณ์มันต้องได้ตัวนี้
เอ้ ยไปไป
ไอ้ฟินอะ
น่ารัก
ยังเหลืออยู่ค่ะ
นี่ให้ถือ
หนึ่งตัวเท่านี้เดี๋ยว
ไป
จับอีก น่า
ได้ กดใช่ไหม เอาละ
มันเริ่มจะมีแววแล้วพี่ต่อยนะ
อ่ะหาละ จับตูดเนี่ยมันจะได้ไปแล้ว
พลาดไปเลย
จับผ้า เออ
ยังไม่เลิกไม่เลิก ต้องกล่องยาวๆอ่ะเนี่ยกล่องเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลุด
เอาละครับ
แล้วทำไมเสียงเพลงมันลุ้นอย่างนี้วะ
เนี่ยน้องกระต่าย
เอานี่ไหม
ก็แล้วแต่ เฮ้ย
เหมือนจะได้ว่ะ
เดี๋ยวพี่รู้แล้ว
เหลือ30จ้า
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วอันนี้มันดูกระตือรือร้นดีอะ
ดู ตัวขี้มันดูกัน
เฮ้ยเสียงเพลงน่ารักอะลุ้น
เอาตัวไหนอ่ะ
จะให้มันเกี่ยวไอ้นั่นอ่ะ
เกี่ยวอีตัวสีเงิน
เวลามันบีบไปว่ะพี่ว่า
โซ่ใช่ไหม เวลาน้อยมาก
หมดไป400แล้ว ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่หมดละเลิกแล้วนะ
เมื่อกี้ก็พูดอย่างเงี้ยนะ เหมือนจังหวะมันผิดเมื่อกี้
เออมันไม่ทันหรอ
พิกาจูอ่ะ
ปิกาจูไปมันลอยคอรออยู่นั่นน่ะ
แม่งหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาฉันไปที
ร้อย เนี่ยมันไม่ได้มันต้องกำไปอย่างนี้ แม่เขาได้แล้ว
เอ้ ย มันลอยคออยู่ตั้งนาน
โดนสอยซะแล้ว
มันลอยแบบว่ามาเอาฉันไปทันที
โดนสอยต่อหน้าตู้
เนี่ยไม่เอา เอา
เอาอีกรอบหนึ่ง
ไม่มีเหรียญ 10
เนี่ยอีกทีหนึ่งได้แล้ว
มีเหรียญ 10ไปละ
ก็นี่บอกเขาดิขอแรกเขา
พี่เอาแลกเหรียญ10มึงหน่อยดิ เหรียญนึงอ่ะ
ไม่ได้
เอาเหรียญ5มา
อ๋อแล้ว ขอบคุณครับ
นี่
ไอพวกติดเกม
นี่
พอแล้วนะ
มีพันธมิตรด้วย
ขอบคุณค่ะ
พอแล้วนะ
เนี่ยมันส่งมาได้
เออ เหนื่อยใจจริงๆเลยว่ะ
ไปทางนู้นหน่อยดิ
ไหนอ่ะ
ออกมาใช่ไหม
จังหวะมึงน่า
เออ พอเลิก
มันงับเร็วครับ
ไม่เหมือนมัน เฮ้ยเหมือนมันจะได้อยู่แล้วนะ
เอาอีกแล้ว
คนแรกตังค์ไม่อยู่ คนแรกตังค์ไม่อยู่ วันนี้นะคะเราก็ได้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าหมดไปเยอะแล้วนะ
หมดไปเท่าไหร่
หมดไป500แต่ว่านี่จับได้ตั้งแต่ตัวแรกเลย10 บาทนะคะที่เหลือก็คือ พี่ต่อยนะคะแฮวแฮวคืออยากได้ตรงนี้พี่ต่อยเขาอยากยังอยากได้ตรงนี้นะเนี่ย
ดู หน้า
ตอนแรกเนี่ย ไอ้มังกรเนี่ยพี่ต่อยบอกว่าแบบเห็นแล้วว่ามันคว่ำพอดีไงจังหวะมันคว่ำมันน่าจะเอาได้แต่แบบ ก็ทำใจนะคะพี่ต่อยนะคะวันนี้คงไม่ใช่ดวงพี่ต่อย
ทำหน้าทำหน้าทำหน้า
หมดไป 500 กว่าบาทแล้วพอกินข้าวดีกว่าไหม ไป เราไปหาอะไรกินแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอจบการคีบตุ๊กตาที่ซีคอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเราจะมาแก้มือกันใหม่
ดูหน้าดูหน้า
มีคลิปที่อื่นไหมอ่ะ
เออใครแบบมีที่ไหนที่แนะนำก็แนะนำบอกกันด้วยนะคะ ว่ามีที่ไหนน่าคีบบ้างนะ เพราะว่าเห็นมีที่ซีคอนแถวบ้านนะคะ ที่ใกล้ๆนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ที่เซ็นทรัลไม่ดีกดคีบไม่ได้